สุขสบายดีพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็
ค่ะตอนนี้ซาวนะคะ
เตรียมประกวด
ซาวให้
ประกวดอาหารนะพี่น้องเด้อเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม
ช่วยเตรียมเพลงส้มตำนะคะบทเพลงพระราชนิพนธ์นะคะสอง
ครับผมพี่น้อง ของเทศบาลตำบลชุมพลีครับพี่น้อง
ของสมเด็จพระเทพเอาไว้ด้วยนะคะ
เต็นแรกพี่น้อง เก็บภาพมางามมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้อง ประกวดการเฮ็ดอาหารนะพี่น้องเออนี่ครับผม
แล้วก็สามารถเปิดได้เลยนะคะ
ฝากมางามมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้อง
ค่ะสำหรับผู้ควบคุมเสียงนะคะก็ขออนุญาต
ตอนนี้เตรียมอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังไม่ให้ตำพี่น้องกำลังเตรียมพี่น้อง
เช็คในระบบเสียงด้วยนะคะนอกจากไมโครโฟนนะคะนี่ก็
กำลังเตรียมอยู่พี่น้องกำลังเตรียมอยู่ครับผม
ขอ
กำลังเตรียมอยู่ครับผมกำลังเตรียมอยู่
ให้ท่านได้ ตรวจสอบนะคะเปิดเสียงเพลงนะคะที่เป็นเพลง
เก็บภาพตอนช่วงเตรียมอาหารนะพี่น้องเตรียมไปก่อนครับผมแต่บ้านได้แข่งนะพี่น้องเด้อครับผม
พระราชนิพนธ์นะคะส้มตำของ สมเด็จพระเทพนะคะค่ะก็ขอบคุณนะคะในส่วนของการควบคุมเสียงแล้วก็ความพร้อมของ
กำลังเตรียมครับผมนี่ ทุกอบตทุกเทศบาลพี่น้องกำลังเฮ็ดครับ กำลังเตรียมครับผมกำลังเตรียม
ซาวแสงสีบนนี้นะคะ
กำลังเตรียมเป็นอาหารพี่น้อง เก็บภาพงามมาฝากพี่ฝากน้องก่อนครับผมพี่น้อง ทุกขบวนเทศบาลตำบลพี่น้อง เทศบาลอบตพี่น้องเนาะชาวบ้านชุมชนพี่น้อง กำลังเตรียมครับผมพี่น้อง เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เบิ่งกันครับผมนี่ มีหลายขบวนอยู่พี่น้อง มีหลายขบวนอยู่ครับผมพี่น้อง
ค่ะนอกจากวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกในวันนี้นะคะก็ขอเรียนประชาสัมพันธ์นะคะเชิญชวน
ภาพรวมๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ
พ่อแม่พี่น้องชาวชุมพลบุรีที่เคารพรักทุกท่านนะคะมาเที่ยวชมงานในวันสุดท้ายของงานก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ
กำลังเตรียมได้พี่น้องครับกำลังเตรียมครับผม
วันที่สิบเก้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะค่ะ